อ่ะพี่น้องแม่สามสิบกีบจะจะขี่ดู ขอท่ายัง อืมเนี่ยเงี้ย อืม
มาตับเลย
ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย ว้าครับพี่โต
นี่ก็ไม่ต้องว่าอย่างมากมายพี่น้องโอ้ย
บ่ต้องเกรงใจเด้อพี่น้องใครบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อ อืม ตุยกับเจียวขมๆ เพียเยอะๆโอ้โหแซ่บเอ้าคำนี้มอบให้ พี่น้องเด้อทุกคน นี่
ลองชิมผักน้ำ
อืม
ผมนี่ต้องน้ำหัวปลาคอน้ำก่อนนะฮะ
อืม
ไม่ไหวครับ ไปกินครั้งแรก
อืม บอกมาละ อืม ครับครับ อืม
สวัสดีครับ
ครับ พบกับผม Mister Cat My Channel
และผมคม วัยรุ่นหัวนาครับ
วันนี้มีซอยจุเนื้อ
มีอะไรบ้างครับวันนี้
มีเนื้อ มีเนื้อ มีตับ มี สามสิบกีบ
ไม่มีอะไรแถมมานะครับ
ผ้าคิ้ว
นี่หน้ากากหมูมาจากไหนครับเนี่ย <laughs> ซอยบางๆนะครับ เดี๋ยวเคี้ยวไม่แดกครับ ฟันไม่ค่อยมี <laughs> มาอยู่ที่ สระน้ำ บ้านผู้ใหญ่นะครับ กับบรรยากาศ ร่มเย็น ฝนใกล้จะตกครับ
กินมาแต่ไกล
ตอนนี้เรามีหัวน้ำหัวปลาคอมาด้วยครับ ไม่รู้ว่าแก้วจะใหญ่ไปไหนครับนี่มีแก้วน้ำใส่น้ำหัวปลาคอนะฮะ ครึ่งแก้วนี่น่าจะเมากันเลยนะครับ
อ่ะ ชิมเลย
อืมตับ วันนี้เป็นไงมาครับ Mister Cat ครับ มาอยู่เจอกับผมวันนี้ รู้สึกเขินหรือไงครับ
เอาดูเลย
อืมนี่ก็แซ่บนะครับ
แซ่บๆน้ำกันครับ
มามาครับพี่น้องครับมาซอยจุนำกันยามเย็นๆวันนี้ครับ
ตับสด
มากินข้าวนำกันนะครับ
ๆอืม เดี๋ยวนะผักขี้ริ้วผักขี้ริ้ว
เดี๋ยวผมจะม้วนผ้าคีริ้วให้ดูนะครับวันนี้ผ้าคีริ้วกับตับ เนี่ยมีดนี่ก็ไม่คมเลยนะฮะ
อืม
อืม เดี๋ยวผมขอกินน้ำผมข้อก่อนนะครับ
ผักขี้ริ้วห่อตับ
นี่นะครับพี่น้องครับผ้าคีริ้วฮะ ใส่กับตับ ทำกันเข้าไปครับแล้วก็ใส่เนื้อนะครับ โอ้เนื้อตัวใหญ่มากเลย อืม นี่นะครับพี่น้องเนื้อครับ ใส่กันนี้ครับ แล้วก็พันกันไปนะครับ พันกันอย่างนี้นะครับน้องแล้วก็ นี่ครับคำใหญ่ๆครับ จิ้มกันเลย
แจ่วขมครับแจ่วขม
อืม มันจะมีมะระครับ
นี่เรียกว่าอะไร
ฝักเพกาฮะ
ลิ้นฟ้า
ฟ้า ผมเรียกฝักเพกา อืม อืมผักป่าครับ
เนื้อสดๆครับ
นะครับพี่น้องครับ ยั่วๆครับเนื้อสดๆแดง
นี่มีผักอะไรบ้าง
ๆมีจะมีผัก ต้นหอมครับ แล้วก็จะมีผักชีไปเรื่อยนะฮะไม่รู้บ้าน เรียกอะไรกัน
ไม่ได้มะละขม
มีอะไรมีอะไรเนี่ยเรียกใบอะไรใบมะตูมเลยใช่ไหม
ไอ
ใบมะกอกยอดมะกอก ใช่ไหมใช่แหละ เราจะมีกระหล่ำ ขาวครับ อืม
มะละ เขาเรียกมะละอะไรเนี่ย
มะระขี้นกครับ ก็มีอะไรอีกเนี่ย ไม่มีครับ พริกครับพริกพริกเม็ดใหญ่นะเขาเรียกว่าพริก
หั่นก่อนหั่นก่อน
อืม ถ้าพริกเม็ดเล็กจะเรียกพริกเฉยๆนะครับพริกนะพริกเม็ดใหญ่ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมหัดกินครั้งแรกนะครับ อืม ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย มีเป็นกระคมเสียเหลือเกินนะฮะ จับไหมครับ ใส่กระตับเข้าไปครับ ตับหวานฮะ กับเนื้ออีกเช่นเคยนะฮะ อร่อยฮะสูตรนี้บอกจริง พันกันเข้าไปครับอย่างนี้นะฮะ ดูไว้นะฮะคุณผู้ชมฮะ อืม นี่นะครับพริก
ละขม
อืม อืม <coughs> เนี่ยถ้ามีพริกสดนี่เขาท่าเลยนะครับมิสเตอร์แคท
ลืมลืม
ลืมมามาครับอืม
เอาพริกหวานไปก่อน
ตายแล้ว นี่ก็มีหน้ากากหมูนะฮะ ดูมาจากไหนนะฮะ มันจะสิบถาดมานะฮะ ซอยนะฮะ อืม ย่างสมัยเชียว
กระเทียมครับเข้ากันดี
ฝั่งบ้านพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างครับฝนตกกันหรือเปล่าครับบ้านผม เริ่มจะหนาวแล้วครับที่เพชรบูรณ์นะฮะ บ้านใครยังฝนตกอยู่คอมเมนต์ได้นะครับบ้านผมใกล้หนาวแล้ว ตื่นมาเมื่อเช้าอาบน้ำเกือบไม่ได้ครับ
เมา
เมาครับไม่ได้หนาวนะเมา ก็เลยต้องอาบตอนบ่ายนะฮะ อืม เอ้ย ไปกินมาก็เริ่มจะอิ่มแล้วนะครับ Mister Cat ครับ กินเยอะไม่ค่อยได้ครับเพิ่งหัดกินเนาะเข้าใจ ฝากกดติดตามช่อง วัยรุ่นหัวนา Channel กับช่อง Mister Cat Channel ด้วยนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้ติดตามนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ อันนี้ก็จะมากิน เนื้อกันต่อนะครับ นี่ครับเนื้อแดงๆนะฮะ สดๆ กินเยอะก็ไม่ดีนะครับ กินเยอะเราจะอิ่มฮะ
ตัวไหมเลย
มาโอ้ตาย้
ขี่ตามแม่โอ ทำอะไรกันนะ
ซอยจุมาไหม
ดีครับเชฟตูดวัยรุ่นหัวหน้าครับผม เออมามาโอ้ซอยเองเลยคนเนี้ย สามสิบกีบหรือ
อืม
เออขอท้า ใส่กับเมียหอมๆตับโตๆพี่น้อง เนี่ยพันตุยเข้าไปเลย เนี่ย ตุยกับ แจ่วขมๆ เพี้ย
จะพักกันได้หน่อยเด้อ
อืม อืมขอฮะ
ขาปลาเลียแล้วบัว
อืม
อืม
อืม ขอฮะปะ
อืมมาแล้ว
หั่นเนี่ยหั่นเนื้อเลย
อืม ขอทาหลาย จุเนี้ยจุเนี้ยพี่น้อง นี่ทาอะไรเงี้ย
ใหญ่
ครับหนองน้ำเมื่อเดียวหลังบ้านผู้ใหญ่ครับ
นี่นะครับ
หมูฮะหมูฮะ
หมูหาย
เออ นี่มารวมส่องกับเขาครับ เออตับนี่ ตัวโตคำใหญ่ๆพี่น้อง
สดขนาด
จะแซ่บ อ่ะพี่น้องแม่สามสิบกีบจะจะขี่ดู ขอท่ายัง อืมเนี่ยเงี้ย อืม
เอาตับเลยเออ
ตับโอ้ยพี่น้องเอ้ย ว้าฮัดกี่ตัว
มื้อนี้ก็บ่ต้องเว้าหยังมากมายพี่น้องว่าติ
บ่ต้องเกรงใจเด้อพี่น้องใครบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อ อืม ตุยกับแจ่วขมๆ เพียเยอะๆโอ้โหแซ่บเอ้าคำนี้มอบให้ พี่น้องเด้อทุกคน
อืม
อืม
รักสิผักครับ
อืม
แต่ผมนี่ต้องน้ำหัวปลาคอน้ำก่อนนะฮะ
อืม
ไม่ไหวครับ กินครั้งแรก
อืม บอกมาละ อืม ครับครับ อืม บ้านผมนะเรียก ผักปีกาแต่คนไทยเรียกลิ้นฟ้านะครับ
เมื่อกี้คนไทยเขาเรียกลิ้นฟ้านะครับบ้านผมเรียกผักปีกา
อืม กินสดๆขมๆพี่น้อง อืม หวาน บอกเลย เอาแม่เบากันดิสามสิบกีบแล้วนะ
หันมา
แม่ เอา เนี่ย สวยๆเลยเอา พันเลยแม่ กระทะ อืม
ครับสามสิบกีบพันตับ
เอา
อืม
คมวัยรุ่นหัวหน้าเอาโอ้ย
เออ ซอยกินได้ไหมเฮ้ยเช็ดตูดได้
จัดเลยจัดเลยเอา
อืมนะเออ
โอ้ กระทะ อืม เนี่ยเนี่ย ซอยเนี่ย เนี่ยสดๆเลยมาจากตลาดเลย
ตลาดที่ไหนครับ
บอกปากน้ำ
ปากน้ำ
ตลาดปากน้ำอืม
ปากน้ำ เออ ซอยบางๆเนี่ย
ซอยหลายนาหลายเว้ย
อืม
เขียวบเล็ก
เนี่ยสด เคี้ยวแหลกอยู่แล้ว เนี่ยหวานจ้อยเลยแหละพี่น้อง นี่ซอยบางๆ
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
อืม อ่า
หวานจ่อยครับพี่น้อง
อืม นี่สามสิบกีบอะ อืม เนี่ยซะ นี่ ตับดิตับตับ สุดๆเลยโอ้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อืมตับบางๆหวานๆเลย อืมขอทะ เอา
ดูเลย
เออ ตับบางๆอืม ตุยซะอืม อืม เนี่ยโอ้สุด
อืม
อืม อ่ะพี่น้อง อืม คุณฟ้า อืมครับ
อืม
หลักคม
อืม
ผักชีใบเลื่อย อืม กระเทียมพี่น้อง เข้ากันดีเลยอ่ะ ใบปักดันเปรี้ยวๆดับคาวพี่น้อง อืม อะไรดีเนาะ
แซ่บแซ่บหลาย
อืม
บอกพริกหวานตุ้ย อืม
อืม ลองกินเขาครั้งแรกก็เนี่ยอืม
อืม อืม
เอาดึงดิ
ของทากันเนาะ
อืม อืม
วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญของช่อง Mister Cat นะครับ
เนี่ย
มาชวนมานะวันนี้
อืม อืมหวานจังเนี่ย สัตว์ไปเลยเนี่ยเยอะๆเลยผักเพกา อืม
แซ่บ
อืมใบกระดันพี่น้อง อืม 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 แซ่บ อืมมาละอืม งอขม บ่ขมพี่น้อง ขมอ่ะกินเลย ไม่ต้องพูดหลายจัดอย่างเดียว อืม อืมสามสิบกีบ โอ้ สดสดพัน อืม อืม
ไหนน้ำมะพร้าวอ่อนนี่
อืม
มะพร้าวอ่อนนะโอ้ได้ได้
อืม
อืม
อืม เอออะไรเนี่ย
น้ำพร้าววะ
น้ำมะพร้าวอ่อน
โอ้ บอกว่าคือหลายเถอะแม่ มันจะพาวิ
น้ำข้าวเลย
อื
ขาเสียขาเสียโอ้
ม
หมดแม่ตายโอ้โห
อืม อืม
อืม
มาละ ผมชอบเลย อืม ผักซีนี่ อืม อืม
มาละจิ้มกันไปครับผมผมไปผมจะ เจียวผมผมของเรา
อืม ตุยกับไปแม่ยานมันนี่โสดเลยอ่ะ อืม อืม
เหล้าที่ว่าขมยังไม่ขมเท่าเจียวเฮาพอดี
อืม
อืม
ต้อง อืม อืม อืมอืม
อืมกินเหล้าก็เมาเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่เหล้าน้ำมะพร้าวอ่อนนะ
เอามา
อืม
อ่า เราตัดเป็นร้านเนาะ
อืมนะนะ
อ่ะซอยให้ก่อนที่เซฟจุดอืม
อืม อืม ตอนใจเต่า ตอนปานกับลูกเต่าเลยเอ้า
อืม
อืมอืมนะ เอาเลยอ่ะอืม อืม อืม อืม
เซฟจุดไปเที่ยวเขาค้อมาเป็นไงบ้างครับ
อืม อืมบรรยากาศดี
แม่ไม่ได้ไปตามเลยเนาะแม่ไม่ว่างครับ
อืม
อืม
อืม อืม
ก็ว่าพาน้องหนูๆไปเที่ยวกัน เยอะเลยว่า
อืม
อืม
พาน้องๆไปเที่ยว ขับรถยนต์ไปเที่ยว
น้องหนู
อืม อืม นะฮะ ขึ้นมาเมื่อก็ขออภัยพี่น้องเด้อขอโทษขอหลายๆวันนี้ก็อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
แม่ อิ่มแล้วเหงื่อแตกสุดดู อืม พักลิ้นฟ้ายักตอนนี้ อืม
นี่กากหมูแล้วก็ยังมาทันหมดได้เสียกากหมู
กินแล้ว
นี่กากหมูเนี่ย ได้แต่ผมก็พอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้นะครับ
วันนี้ก็อิ่มแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ
ครับ
ฝากช่องวัยรุ่นหัวนา Channel ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้กับวัยรุ่นหัวนา Channel ด้วยนะครับ
ถ้าอยากกินเมนูใหม่ๆอะไรก็แนะนำส่องเลยนะครับ
คอมเมนต์ใต้นี้ได้ครับใต้
ใต้ลิงก์ครับใต้ลิงก์
ใต้คอมเมนต์
วันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ